ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 วันนี้ได้นำ ข้าราชการตำรวจในสังกัด แล้วก็กลุ่ม HGG นะครับวันนี้มาในนามของโครงการสืบสวนภาค 5 จิตอาสาแด่น้องผู้ห่างไกลเป็นโครงการจิตอาสาครั้งที่ 12 ที่ออกบริจาคสิ่งของให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็โรงเรียนที่ยากไร้โดยเฉพาะโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการเรียนการสอน แล้วก็สนับสนุนการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งของที่ได้นำมาบริจาคนำมาช่วยเหลือจะเป็นประโยชน์กับอนาคตของชาติ จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆน้องๆที่อยู่ห่างไกลนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในถิ่นทุรกันดารแล้วก็เด็กนักเรียนที่อยู่แดนไกลทุกคนขอให้มีความสุข ขอให้อยู่กับเด็กๆ เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้างอนาคตของชาติในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ ของเราในโอกาสต่อไป
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง กำลังใจ จากใครหนอ
ขอบคุณที่มองเห็นโรงเรียนเล็กๆของเราไม่ค่อยมีคณะเข้ามา เดินทางค่อนข้างลำบากค่ะ ค่อนข้างลำบากมากที่มา ขอบคุณที่มองเห็นแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูเด็กๆค่ะ
ขอขอบคุณตำรวจสืบสวนภาค 5 นะครับชมรมจิตอาสาแด่น้องผู้ห่างไกลครั้งที่ 12 นะครับเนาะที่แบบมีโอกาสได้มามอบแบ่งปัน ความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กๆนะครับ ทั้งนี้ก็ไม่มีอะไรจะให้พี่คณะนะครับ มีแต่ขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ ขอให้พี่ๆคณะทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมครับ